วันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกา Breguet Grand Complication Tourbillon Perpetual Calendar 3750 BA สุดยอดนาฬิกาที่สุดแสนจะซับซ้อนและหายากมากๆจากทาง Breguet ครับ เต็มไปด้วยศิลปะชั้นสูงที่สง่างาม และทรงพลังสุดๆ นาฬิกาเรือนนี้จะมีความพิเศษอย่างไร เราจะมารีวิวให้คุณผู้ชมฟังครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมเจ Horology Movement สำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกา Dress Watch ที่ทรงพลังและโดดเด่นที่สุดที่ผมเคยเจอครับ นั่นคือ Breguet Grand Complication Tourbillon Perpetual Calendar 3750 BA นาฬิกาที่มาพร้อมกับฟังก์ชันสุดเทพอย่างปฏิทินถาวรหรือ Perpetual Calendar เป็นฟังก์ชันที่นาฬิกานั้นสามารถรู้ได้เลยครับว่าเดือนกุมภาปีไหนเป็นเดือนที่มี 28 หรือ 29 วัน บอกได้ทั้งวัน วันที่ เดือน และปีอธิกสุรทินได้อย่างแม่นยำครบถ้วนเลยครับ ตราบที่นาฬิกายังคงเดินอยู่ เพราะฉะนั้นเรือนนี้มีความพิเศษอย่างมาก โดยคลิปนี้เราจะมาบอกเล่าชีวประวัติของนาฬิกา Breguet พร้อมกับรีวิวเจาะลึกเรือนนี้คุณผู้ชมได้รู้จักมากยิ่งขึ้น โดยก่อนจะไปรับชมเนื้อหาสำคัญ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวนาฬิกาครั้งนี้ด้วยนะครับ Part ที่ 1 จุดเริ่มต้นของ Breguet Breguet แบรนด์นาฬิกาหรูสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 248 ปี โดยชื่อ Breguet นั้นมาจากผู้ก่อตั้งอย่างคุณอัมบราฮัม ลุยส์ Breguet ซึ่งคุณอัมบราฮัมคือนักประดิษฐ์นาฬิกาที่มีความเชี่ยวชาญในด้านของกลไกนาฬิกาที่สุดในยุคนั้นครับ ซึ่งเขาเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ไม่ว่าจะเป็นบรรดาสังคมชนชั้นสูงในยุคนั้น ซึ่งเล็งเห็นว่านาฬิกาคือสิ่งที่สะท้อนความมั่นคงและเกียรติยศ โดยสิ่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับแบรนด์นาฬิกา Breguet คือครั้งหนึ่งเคยได้สร้างนาฬิกาที่มีชื่อว่า The Breguet Number 160 The Grand Complication ให้กับพระนางมารีอองตัวเนต โดยนาฬิกาเรือนนี้สั่งทำโดยเพื่อนขุนนางของเธอครับ และตั้งใจจะมอบให้เธอเป็นของขวัญในภายหลัง แต่นาฬิกาเรือนนี้ใช้เวลาในการรังสรรค์อย่างปราณีตนานถึง 19 ปีครับ ซึ่งแล้วเสร็จในปีคริสตศักราช 1802 แต่พระนางมารีอังตัวเนตได้สิ้นพระชนม์ไปตั้งแต่คริสตศักราช 1793 แล้วครับ นั่นทำให้นาฬิกาเรือนนี้พระนางไม่เคยได้เห็นหรือสัมผัสมาก่อน แต่อย่างไรก็ตามนาฬิกาเรือนนี้ก็ยังทรงคุณค่าและถูกส่งมาจากรุ่นสู่รุ่นครับ โดยปัจจุบันนาฬิกาเรือนนี้ได้จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ The Museum for Islam Art ณ กรุงเยรูซาเล็ม และนอกจากเรื่องราวของพระนางมารีอังตัวเนต Breguet ก็ยังเคยผลิตนาฬิการวมกว่า 30 เรือนให้กับคาโรลีนมูลาด ราชินีแห่งเนเปิลผู้เป็นน้องสาวของจักรพรรดินโปเลียน ปัจจุบันนาฬิกา Breguet นั้นก็ได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง จนออกมาหลายคอลเลกชันแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น Tradition นาฬิกายุคแรกของ Breguet Classic นาฬิกาซับซ้อนแต่เรียบหรูของ Breguet Marine นาฬิกาเดินเรือที่เกิดขึ้นจากการออกแบบให้กับกองทัพเรือในฝรั่งเศสในยุคนั้น Re de Naples นาฬิกาข้อมือสุภาพสตรีเรือนแรกของโลกที่ส่งมอบให้กับราชินีแคโรลีนมูราดและสุดท้ายครับ Types XX นาฬิกาฟังก์ชันโครโนกราฟที่ออกแบบขึ้นให้กับกองทัพอากาศในฝรั่งเศสครับ เรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้เล่ามารวมถึงคอลเลกชันที่ผ่านมาของ Breguet สั่งสมให้แบรนด์ Breguet นั้นเป็นแบรนด์นาฬิกาที่ทรงคุณค่าอันดับต้นๆของโลกเลยครับ Part ที่ 2 จุดเริ่มต้นของนาฬิการะบบ Tourbillon กลไก Tourbillon คือกลไกที่ถูกคิดค้นขึ้นในปีคริสตศักราช 1795 โดยคุณอับราฮัม ลุยส์ Breguet เป็นกลไกที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้นาฬิกานั้นสามารถทำงานได้อย่างเที่ยงตรงและแม่นยำยิ่งขึ้น โดยหลักการคือการนำ Balance Wheel และ Escapement ไปประกอบกันอยู่บนโครงสร้างหมุนได้ที่เราเรียกว่ากรง Tourbillon เพื่อหักล้างกับแรงโน้มถ่วงของโลกในการฉุดให้ชุด Balance Wheel และ Escapement นั้นเคลื่อนที่ออกจากตำแหน่งในจุดใดจุดหนึ่งมากหรือน้อยจนเกินไป ซึ่งส่วนนี้ก็จะมาทำให้นาฬิกานั้นมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น และยังเป็นกลไกที่จะต้องทำด้วยมือหรือ handmade เท่านั้น เรียกได้ว่าสร้างคุณค่าทางใจและความเลอค่าให้กับนาฬิกาขึ้นอย่างมากครับ โดยนวัตกรรมนี้คุณอับราฮัม ลุยส์ Breguet ได้จดสิทธิบัตรขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช 1801 ถ้านับมาจนถึงยุคปัจจุบันนี้แล้วก็ผ่านมานานถึง 222 ปีแล้วครับ ซึ่งในยุคปัจจุบันกลไก Tourbillon ถือเป็นกลไกสุดยอดของนาฬิกาเลยครับ ที่มักจะหาพบได้บนนาฬิการะดับ Grand Complication หรือนาฬิกาชั้นสูงเท่านั้น แบรนด์ระดับโลกไม่ว่าจะเป็น Audemars Piguet Richard Mille A. Lange und Söhne ก็ยังใช้ระบบนี้ในการทำนาฬิกาของตนเลยครับ Part ที่ 3 นาฬิกา Breguet Grand Complication สุดยอดนาฬิกาที่เต็มไปด้วยฟังก์ชันและนวัตกรรมชั้นสูงของโลกแห่งนาฬิกาที่ทาง Breguet สามารถผสมผสานฟังก์ชัน Tourbillon และฟังก์ชันปฏิทินถาวรอย่าง Perpetual Calendar เอาไว้ได้ในเรือนเดียว และยังมาด้วยงาน finishing ชั้นสูงอย่างมากมาย ทั้งการแกะสลัก Engraving ที่ต้องอาศัยการทำงานอย่างปราณีตและทำด้วยมือทั้งหมด และยังมีการ guilloché ที่หน้าปัดที่ทำออกมาได้อย่างสวยงาม เรียกได้ว่านาฬิกา Grand Complication ของ Breguet นั้นคือสุดยอดนาฬิกาที่หาแบรนด์เทียบได้ยากจริงๆครับ และในคลิปนี้เราก็จะมารีวิวนาฬิกา Breguet Grand Complication ให้คุณผู้ชมได้สัมผัสกันด้วยครับ และนั่นก็คือประวัติทั้งหมดของนาฬิกา Breguet ครับ ทีนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูรีวิวกันเลยนะครับสำหรับนาฬิกา Breguet Grand Complication Tourbillon Perpetual Calendar Ref 3750BA เริ่มกันที่ตัวเคสมาด้วยขนาด case size 40 มิลลิเมตรครับ มาพร้อมกับวัสดุสุดเลอค่าอย่าง Yellow Gold 18K ที่ส่งผลให้ตัวเรือนนั้นดูหรูหราและสง่างามมากครับ และในส่วนของสายนาฬิกาก็มาเป็นสายหนังจระเข้ alligator ที่ดูเข้ากันกับตัวเรือนอย่างบอกไม่ถูกครับ และมาด้วย buckle ตัวล็อกแบบหัวเข็มขัด ที่ทำจากวัสดุอย่าง Yellow Gold 18K เช่นเดียวกัน ตัวล็อกก็จะทำสัญลักษณ์แบรนด์ Breguet เอาไว้ด้วยนะครับ ก็จะดูสวยงามและปลอดภัยสำหรับผู้สวมใส่ว่ามั่นใจได้เลยมันจะไม่หลุดจากข้อมือของคุณง่ายๆแน่นอน ตัวล็อก Breguet เขาทำมาอย่างดีนะครับ ต่อกันที่หน้าปัด dial มาด้วยหน้าปัดสีครีมครับ ที่มีการตกแต่งแบบ guilloché เอาไว้ ซึ่งผมบอกตามตรงนะครับ นี่คือนาฬิกาเรือนแรกในการรีวิวของผมเลยที่สามารถเห็นรูปแบบการ guilloché ได้หลายรูปแบบมากๆในหน้าปัดเดียวครับ เป็นเทคนิคชั้นสูงที่หาพบได้ในนาฬิกา Breguet เรือนนี้ ซึ่งผมบอกเลยว่าพิเศษมากๆ ไม่ได้ทำกันง่ายๆนะครับ และหน้าปัดก็มี sub dial ที่มีไว้สำหรับบอกฟังก์ชันปฏิทินประจำปีหรือ Perpetual Calendar ได้อย่างครบถ้วนครับ ตำแหน่ง 3 นาฬิกาคือหน้าปัดย่อยที่เอาไว้บอกเดือนนะครับ ตำแหน่ง 6 นาฬิกา หน้าปัดย่อยเอาไว้บอกวินาที โดยที่จะมองเห็นกลไกชั้นสูงอย่างระบบ Tourbillon ซึ่งเป็นกลไกที่ทำให้นาฬิกานั้นมีความเสถียรและมีความเที่ยงตรงสุดๆ ตำแหน่ง 9 นาฬิกาคือหน้าปัดย่อยที่เอาไว้บอกวัน และตำแหน่ง 12 นาฬิกาก็คือหน้าปัดย่อยที่เอาไว้บอกวันที่นั่นเองครับ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าจะมีอยู่ 1 เข็มที่จะมีการโค้งไปมา นั่นคือเข็มสำหรับบอกวันนะครับ และยังมีการใส่ฟังก์ชัน Retrograde Day ด้วยนะครับ ที่เมื่อเข็มเดินทางไปถึงวันสุดท้ายของเดือน เข็มจะมีการกวาดกลับไปที่ตำแหน่งวันแรกของเดือนในทันที เป็นฟังก์ชันสุดคลาสสิกที่ Breguet ใส่มาด้วยนะครับ ส่วนเข็มที่มีวงกลมบริเวณเกือบๆปลายเข็ม อันนั้นจะมีไว้สำหรับบอกชั่วโมงและนาทีนะครับของหน้าปัด เป็นนาฬิกาชั้นสูงที่เต็มไปด้วยฟังก์ชันที่ทำได้ยากครับ ซึ่งนาฬิกา Breguet เรือนนี้ตอบโจทย์ในทุกๆด้านเลยครับ ต่อกันที่กลไกของนาฬิกานะครับ มาด้วยกลไก Caliber 558 Breguet QPT ซึ่งเป็นกลไกนาฬิกาข้อมือเรือนแรกของ Breguet ที่มีระบบ Tourbillon และสามารถสำรองพลังงานได้สูงสุดอยู่ที่ 50 ชั่วโมงครับ สิ่งแรกที่ผมต้องขอพูดถึงก่อนเลยคือความงดงามของการแกะสลักครับ Breguet ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก คุณผู้ชมจะสังเกตได้เลยว่า Breguet เรือนนี้มีการ engraving แกะสลักไว้อย่างงดงามครับ เรียกได้ว่าสวยอันดับต้นๆของโลกแห่งนาฬิกาแล้วนะครับ และตรงกลางของกลไกก็จะมีการเขียนว่า Tourbillon Breguet เอาไว้อยู่ เป็นการแกะสลักข้อความเอาไว้ แล้วก็มีหลายจุดเลยครับที่แกะสลักข้อความเอาไว้ รวมถึงทุกชิ้นส่วนของกลไกจะมีการ engraving เอาไว้ทั้งหมด ซึ่งเป็นการแกะสลักด้วยมือนะครับ ไม่มีการใช้เครื่องกลึงใดๆคอยช่วย และการแกะสลักชั้นสูงขนาดนี้เนี่ยนะครับ มักจะสงวนไว้สำหรับนาฬิกาล้ำค่าของ Breguet เท่านั้น อาทิเช่นนาฬิกาที่มาด้วยฟังก์ชัน Tourbillon และกลไกยังมาพร้อมกับการประดับ Jewel Bearing ไว้อีกทั้งหมด 21 จุด ภาพรวมนะครับ นี่คือกลไกที่เลอค่า และสง่างามที่สุดในด้านของการ engraving หรือแกะสลักนั่นเองครับ ต่อกันที่คริสตัล กระจกหน้าปัดและฝาหลังทำมาจาก sapphire คริสตัลครับ ที่แข็งแรงและใสสามารถมองเห็นเวลาและกลไกได้อย่างชัดเจนครับ การรอยขีดข่วนก็ถือว่าทำได้ดีครับ เป็นหัวใจหลักที่ทำให้ผู้สวมใส่สามารถดูเวลาได้อย่างเคลียร์ชัดนั่นเองครับ Crown หรือเม็ดมะยมก็ทำมาจาก Yellow Gold 18K ซึ่งเป็นวัสดุตัวเดียวกันกับเคสตัวเรือนเลยครับ พร้อมกับมีการปั๊มโลโก้ Breguet เอาไว้ที่ตัวเม็ดมะยมด้วยนะครับ ในด้านของการตั้งค่าเม็ดมะยม ตำแหน่งที่ 1 จะเป็นการไขลานเติมพลังงานให้กับตัวเรือนนะครับ และถ้าดึงมาในตำแหน่งที่ 2 จะเป็นการปรับเวลาพวกเข็มชั่วโมงและก็เข็มนาทีนะครับ แต่สำหรับการปรับเชิงลึกเช่นวันวันที่หรือเดือนนั้น สามารถนำ pusher มาปรับด้านข้างตัวเรือนได้เลยครับ และนาฬิกาสามารถกันน้ำได้ไม่เยอะนะครับ กันได้เพียง 30 เมตร ไม่เหมาะกับกิจกรรมทางน้ำทุกประเภทนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นเรื่อง basic สำหรับนาฬิกาประเภท Grand Complication อยู่แล้วนะครับ ถ้างั้นเรามาสรุปนาฬิกาเรือนนี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเลยดีกว่าครับสำหรับ Breguet Grand Complication Tourbillon Perpetual Calendar 3750 BA นี่คือนาฬิกาที่มาด้วยหน้าปัดที่มีเทคนิคการ guilloché ชั้นสูง เต็มไปด้วยกลไกและเทคนิคที่เรียกได้ว่าทำได้ยากมากๆ พร้อมกับกลไกที่ถูกแกะสลัก engraving เอาไว้อย่างสวยงามครับ นี่คือนาฬิกาที่ทรงเสน่ห์และสร้างแรงดึงดูดให้กับคุณได้อย่างดีครับ เป็นงานที่รวบรวมศิลปะชั้นสูงเอาไว้ที่ข้อมือของคุณ แถมเรียกได้ว่าฟังก์ชัน Tourbillon เนี่ยยังเป็นสิ่งที่หาพบได้ยากครับ มักจะเจอแค่ในนาฬิกาชั้นสูงเท่านั้น ซึ่งถ้าคุณใส่เรือนนี้ในการคุยธุระหรือคุยธุรกิจ ก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้นาฬิกาเรือนนี้นั้นต่อบทสนทนาของคุณได้ เรียกได้ว่าเป็นนาฬิกาที่หยิบยกมาพูดกันได้ไม่เบื่อเลยครับ เป็นนาฬิกาที่สุดยอดฟังก์ชันจริงๆนะครับ ก็ Dress Watch ถ้าใครกำลังมองหาสักหนึ่งเรือนนะครับ ให้ Breguet Grand Complication รุ่นนี้เป็นคำตอบให้ได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปรีวิวของเราในครั้งนี้จะทำให้คุณผู้ชมได้รับประโยชน์และความรู้ในด้านของนาฬิกาไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนาฬิกา Luxury Watch ทางเรามีจำหน่ายเกือบครบทุกแบรนด์ครับ สามารถแอดไลน์ Official ที่ทางเราขึ้นโชว์ที่หน้าจอนี้มาได้เลยนะครับ รวมถึงอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Open Chat ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะจะมีอัปเดตนาฬิกาในสต็อกอยู่ตลอด ติดตามทั้ง 2 ช่องทางมาได้เลยนะครับ และเข้ามาใช้บริการร้านเราได้เลยนะครับสำหรับร้านซ่อมนาฬิกาใจกลางเมือง MVNT Service and Cafe ที่เป็นทั้งร้านซ่อมนาฬิกา และเป็นทั้งคาเฟ่ในตัว เปิดแล้วที่ห้างเกสรวิลเลจเข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดทุกสิ่งทุกอย่างกันไว้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปรีวิวครั้งถัดไปออกมา ขอบคุณมากครับ